สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาจับสัตว์เลี้ยงในช่วงต้นเกมกันนะ ส่วนตัวผมเล่นเป็นอาชีพ Archer นะครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้ก็จะเป็นเจ้าโยโย่ตัวนี้เลยนะ ส่วนเจ้าโยโย่ตัวนี้นะครับหาได้ยังไงแล้วก็ไอเทมในการจับของเขานะครับคืออะไรพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลย มาเดี๋ยวเรามาดูไอเทมในการจับสัตว์เลี้ยงของแต่ละตัวกันดีกว่านะว่าเขาดูกันยังไงนะครับก็กดไปที่กระเป๋าได้เลยนะกดไปที่ไอเทมตรงนี้ได้เลยนะครับกดใช้ได้เลย เข้ามาที่รูปโพลิงตั้งค่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างของระบบสัตว์เลี้ยงแล้วนะส่วนสัตว์เลี้ยงที่เราจะมาจับนะครับก็จะอยู่ในช่วง1ดาวนะก็จะเป็นเจ้าโยโย่ตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนไอเทมในการจับของเขาคืออะไรนะก็กดไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับคือไอเทมในการจับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นไอเทมในการจับของเขาแล้วนะครับส่วนไอเทมตัวนี้นะครับเราสามารถใช้เซนีในการซื้อได้นะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้เซนีในการซื้อนะครับส่วนตัวผมใช้เชลในการแลกเอานะส่วนวิธีการใช้เชลในการแลกเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาดู skill ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันบ้างดีกว่านะ skill แรกของเขาเลยนะครับสร้างความเสียหายระยะไกล 300% นะให้กับเป้าหมายตัวเดียวนะครับส่วน skill ที่ 2 ในขณะผจญภัยนะครับจะได้ base EP เพิ่มขึ้น 10% ส่วน skill ที่ 3 นะเราจะได้ Attack Speed 5% ให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ส่วน skill ที่4นะครับที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะเขาก็จะเพิ่ม cri rate 10 จุดให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของนะแล้วก็ส่วน skill สุดท้ายนะเขาก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของสัตว์เลี้ยงในระบบของคาฟ้า 5% ก็ประมาณนี้เลยนะครับสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้อยู่นะแล้วก็สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็น Orc Warrior ตัวนี้นะครับส่วนเจ้า Orc Warrior ตัวนี้นะไอเทมในการจับของเขาคืออะไรนะครับก็กดได้เหมือนกันเลยนะก็จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับทุกคนก็ใช้เซนนีในการซื้อได้เหมือนกันเลยนะครับส่วนวิธีการดูไอเทมในการจับสัตว์เลี้ยงของแต่ละตัวก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เชลในการแลกไอเทมในการจับสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับก็เข้าไปที่กระเป๋าได้เลยนะเข้าไปที่รูปถุงเงินตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปที่ shop ได้เลยนะพอเรากดมาที่ shop แล้วนะครับก็กดไปที่เชลตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็กดใช้ไปนะครับแค่นี้เราก็เข้ามาที่ shell shop แล้วนะครับทุกคนถ้าใครไม่มีเชลนะครับเราสามารถใช้เซนนีในการซื้อเชลได้นะ10 เชลก็จะอยู่ที่ 100,000 เซนนีนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ไอเทมในการจับสัตว์เลี้ยงโยโย่ของผมนะครับก็จะเป็นเจ้า banana ตัวนี้นั่นเองก็จะใช้อยู่ 40 เชลนะต่อ 1 อันนะครับส่วนสัตว์เลี้ยง 1 ตัวนะใช้ 1 อันก็สามารถจับได้นะครับแต่โอกาสในการจับติดนะครับก็ค่อนข้างจะน้อยนะถ้าใครอยากจับติด 100% นะครับก็แนะนำให้ซื้อไป 4 อันละกันส่วนตัวผมมีอยู่ 15 อันแล้วนะครับผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะอันนี้ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจับเจ้า Orc Warrior นะครับไอเทมของเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะก็จะเป็นไอเทมตัวนี้เลยนะครับก็จะใช้ทั้งหมด 150 เชลต่อ 1 อันนะก็จะใช้ทั้งหมด 4 อันเหมือนกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้จับ Orc Warrior นะครับผมจับเป็นโยโย่ให้ดูแล้วกันวิธีการใช้เชลแลกไอเทมก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะมาเดี๋ยวเราเดินไปหา monster แต่ละตัวกันดีกว่านะครับว่าเขาอยู่เมืองไหนกันบ้างนะวิธีการดู monster นะครับว่าแต่ละตัวอยู่เมืองไหนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติมได้เลยนะกดไปที่คู่มือผจญภัยนะครับแล้วกดไปที่ monster ได้เลยนะส่วนตัวผมจะไปจับโยโย่นะเขาก็จะอยู่ที่เมืองพลเทราเวสเกตนะครับส่วนใครที่จะไปจับ Orc Warrior นะครับเขาก็จะอยู่ที่ Orc Village นะก็จะอยู่ที่เมืองนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาโยโย่กันดีกว่านะกดไปที่แผนที่ได้เลยนะครับกดไปที่ลูกโลกรับเจ้าโยโย่นะครับก็จะอยู่ที่เมืองพอนทิล่าเวสเกตนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเจ้าโยโย่แล้วนะเราสามารถกดไปได้เลยนะครับส่วนเจ้า Orc Warrior ก็จะอยู่ที่เมืองนี้เลยนะครับ Orc Village นะใครที่จะไปจับ Orc Warrior ก็สามารถไปได้เลยนะครับส่วนตัวผมจะเป็นโยโย่นะขอไปเมืองพอนทิล่าเวสเกตแล้วกันครับก็กดไปที่โยโย่ได้เลยนะเดี๋ยวเขาเดินไปหา monster เองเลยนะตอนนี้ผมก็มาที่ monster โยโย่แล้วนะครับก่อนที่เราจะจับสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันนะผมแนะนำให้ลาก item ที่เราจะจับลงมาด้านล่างก่อนนะครับก็กดไปที่กระเป๋าได้เลยนะเลื่อนไปที่ item ในการจับนะครับก็จะเป็นเจ้า banana ตัวนี้ใช่ไหมกดลากลงมาก่อนนะครับมันจะได้ง่ายต่อการใช้ด้วยนะวิธีการจับนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะแค่กด item ก็จับได้แล้วนะครับก่อนที่เราจะจับสัตว์เลี้ยงกันนะครับผมแนะนำให้เอา skill โจมตีปกติออกก่อนนะเราจะได้ติ๊กหัว monster ได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีเอา skill ออกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะกดไปที่ skill นะครับแล้วก็กดไปที่รูปสมุดตรงนี้ได้เลยนะกดไปที่โจมตีปกตินะครับแล้วก็กดติ๊กออกก่อนนะมันจะได้ไม่ต้องโจมตี monster ด้วยนะครับเวลาเราติ๊กหัว monster นะเราจะได้กดจับง่ายด้วยนะครับแค่นี้ก็จับได้แล้วนะเดี๋ยวกดจับให้ดูเลยแล้วกันก็กดไปที่ monster นะครับอันนี้ก็เป็นการติ๊กหัวแล้วนะแล้วก็กดไปที่ item ในการจับได้เลยนะครับกดไป1ครั้งนะครับตอนนี้เราสามารถจับได้เลยนะแต่โอกาสในการจับติดก็ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับผมแนะนำให้กดมอบไปก่อนนะก็จะกดมอบทั้งหมด3ครั้งนะครับก็กดไปนี้ก็1ครั้งแล้วนะครับ2ครั้งนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจสีแดงแล้วนะพอกด3ครั้งนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจสีเหลืองแล้วนั่นเองรวมอันแรกนะครับก็จะเป็นทั้งหมด4ครั้งนั่นเองนะครับพอเป็นรูปหัวใจสีเหลืองแล้วนะครับแค่นี้เราก็สามารถจับติด 100% แล้วนะก็กดไปนะครับ มันจับติด 100% อยู่แล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็จับได้แล้วนะก็กดฟักไข่ไปเลยละกันส่วนสัตว์เลี้ยงที่เราจับมาได้ใหม่นะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเจ้าโยโย่ตัวนี้นะก็กดเข้าไปนะครับแล้วกดตรวจสอบได้เลยส่วน skill ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็น crit rate ใช่ไหมแต่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมได้ crit rate แค่1เท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างจะน้อยเลยนะถ้าเป็นเลเวล10ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเพราะว่าเลเวล1มันเพิ่ม crit rate แค่1จุดเท่านั้นไงอันนี้เราสามารถรี skill ได้นะครับก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะส่วนการรี skill นะครับเราสามารถใช้ Talent Fruit ในการรี skill ได้นะแต่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับแต่ถ้าใครไม่มี item ในการรีเหมือนผมนะครับเราสามารถจับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ก็ได้นะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับเลเวลของ skill มันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้ผมขอจับใหม่ให้ดูเลยละกันนี่แล้วก็กดจับไปแล้วนะ1ครั้งนะครับกดมอบไปอีก3ครั้งนะก็จะเป็น4ครั้งนะครับนี่ก็เป็นหัวใจสีเหลืองแล้วนะกดไป ถ้าผมได้ crit rate เวล10นี่คือพอเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็กดฟักไข่ไปเลยละกันสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะสำหรับ crit rate ของเขานะครับก็จะเป็นเลเวล8แล้วนะก็จะได้8จุดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเลเวล8ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับผมนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถเพิ่มความรู้สึกดีของสัตว์เลี้ยงได้นะมันตันที่เลเวล10นะครับเมื่อเราทำความรู้สึกดีของสัตว์เลี้ยงถึงเลเวล10ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น 5% เลยนะครับวิธีการเพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะก็กดป้อนกล้วยไปได้เลยนะครับก็คือ item ในการจับของเขานั่นแหละตอนนี้ของผมเป็นเลเวล1อยู่นะครับก็กดไปตอนนี้ก็เลเวล3แล้วนะครับ ตอนนี้ผมป้อนไอเทมในการจับของเขาไปทั้งหมด 7 อันก็เลเวล 7 แล้วนะครับ ถ้าเลเวล 10 ก็น่าจะอีกประมาณ 5-6 อันนะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะวิธีการจับสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ทำตามผมได้เลยนะสำหรับมือใหม่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ แต่ถ้าใครชอบมากๆนะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนกันนะ ผมยินดีตอบทุกท่านนะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบายครับผม